เพราะว่าผมทำงานเป็นทีมเนาะทำงานเป็นทีมคือผมไม่ได้ คือต่อให้เรามีต่อให้มันจะมีแบบนี้ด้วย ดังคนเดียว เด่นคนเดียว มีงานเยอะอยู่คนเดียว แต่ลูกน้องก็ต้องรอแค่ไปออกงาน แล้วก็โซเชียลก็ไม่ได้ ออนไลน์ก็ไม่ได้ เงินจากลมอากาศก็ไม่ได้ แต่อยู่กับผมน่ะ ได้หมดทุกคน นักร้องในค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยได้เงินจากออนไลน์ทุกคน ได้เงินจากพี่มาร์คทุกคน ได้เงินจากพญามาร์คทุกคน ผมสอนหมดนะ ผมสอนหมด จริงๆ ผมไม่ได้ห่วงวิชาเลยเด็กน้อยผมอยู่ในค่ายผมนะเด็กน้อยนักร้องผมนะ เหมือนก้องวายุบอกตรงว่าก้องวายุไม่ต้องออกงานก็ได้เพราะก้องวายุได้เงินจากพี่มาร์คเดือนละแสน up อันนี้พูดเลย ก้องวายุอ่ะ เดี๋ยวไม่เกินสิ้นเดือนสิ้นปีมันก็หมดแล้วค่ะมันก็โปะรถมันแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าผมสอนหมดก้องวายุทำไมมันอยู่เรื่อยๆก็ไม่มีงานไม่ต้องไปไหนก็ได้อยู่แค่เอาพี่โตเกียวถ่ายวนเวียนนั่นได้เดือนละแสน บอกกล้องได้เดือนละแสน กล้องได้เงินออนไลน์สูงสุด มันไม่ออกงานก็ได้เพราะผมสอนหมดแล้วผมขายตะขาให้หมดแล้ว แต่วันไหนมึงทรยศกูมึงเจอแค่นั้นแหละ วันไหนมึงกวนตีนกูมึงเจอ จากมึงได้แสนมึงจะเหลือ500แค่นั้นถ้ารักกันก็ต้องรักกันดีๆกูเห็นแต่พวกทรยศกูนี่สมบังหมดแล้วไม่เห็นใครได้ดีทุกคน ไม่เห็นว่าเลิศไม่เห็นว่าหรูทุกคนไอ้พวกเขาเลือกคนนี่ ไม่ต้องมาว่าฉันดีหรอกแต่ไม่ต้องมาหักหลังฉันแค่นั้นแหละ คืออาจจะบอกว่า ต้องการให้คนเยินยอหรอไม่ต้องเยินยอแค่ไม่หักหลังแล้วทรยศแค่นั้นจบ อีซุ่มหักหลังฉันน่ะกูเห็นได้ดีจะคุณเห็นแต่เขาป่าเห็นแต่เลี้ยวเขาป่าโดดดีเบิร์ด เห็นแต่ไปถอน มันรวยๆอยู่ ซุ่มหักหลังฉันนะก็ไม่ได้ว่าเติบโตดีกว่าเก่าได้ล่ะ อันนี้พูดถึงว่า เหมือนกล้องอายุนี่ ได้เงินผิดได้เงินจากออนไลน์เยอะเอาเงินจากพี่มาร์กเยอะ นาตีมุนี่ เงินเดือนมัน เงินจากพยามาร์กเดือนไรก็เงินเดือนมันแขวนมันอีก มันไปจังสาร ข่อยก็เลยบอกว่าผู้ใดอยากออกก็ออกรถเด้อข่อยวางสิละ เงินทองก็หาให้เบิดแล้วปูให้หมดแล้วแฟนคลับ แล้วเบิ่งเรตติ้งเพิ่นตกฉันปุ๊บมือเดียวเรตติ้งยังขึ้นไม่ต้องห่วงอยู่กับบอบบี้นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องเรตติ้งตก บอบบี้แค่นอนคลิป1 ชั่วโมงเดินไปถ่ายคลิปนี่เรตติ้งขึ้นปัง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  เหยียบทุเรียนนี่ทำไมถึงเหยียบ ยอมให้คนด่าคนว่าเพราะเรตติ้งต้องค่ายต้องมาค่ายต้องมีงานเด็กหน่อยต้องมีงาน ทำไมถึงจะมีต่อยอดได้เรตติ้งขึ้นทุเรียนนอนหลับอยู่ตายแล้วช่วงนี้มันทำไมมันเงียบจังเหยียบทุเรียนเลยค่ะ คนก็ดูเป็น10 10 20 ล้าน ตั้งสั่นเดียว ช่างแต่งหน้าน้องอาร์มน้องน้ำนี่ เงินเดือน 20,000 นิด 20,000 กว่าๆ เกือบ 30,000 มันได้เงินจากพญามากหลายกว่าหั้นสามเทื่อพุ้น แล้วเบิ่งเงินอันเดือนมันบ่ได้ใช้ มันเก็บห้องคืออึ่งในธนาคาร ไล่ออกมาละสามเทื่อก็บ่ออก อันนี้เว้ากันเป็นกัน เว้ากัน บ่ได้ว่ามาอวดมากๆ แต่ว่า ผมก็คิดว่าผมก็ทำกับเด็กน้อยคักอยู่ ผมหาให้คักอยู่ พอผมทำคลิปทุเรียนไปรอบปุ๊บ คนในค่ายผมพากันทำอะไรไป ทำแบบโคเวอร์ ทำล้อเลียน เขาก็ได้เหรียญได้อะไรกัน เรตติ้งกันขึ้น ผมมีแต่แบ่งปันหมด ผมไม่ได้ว่าผมเอาคนเดียว ถ้าใครว่าผมไม่ดีผมก็แล้วแต่จะว่า แต่ถ้าเกิดหักหลังมามึงเจอ 5 บาทมึงก็ไม่ได้ จะได้ 100,000 มึงก็จะได้ 500 เพราะฉันให้พวกเธอ ฉันไม่ได้ว่าจะมาอะไร ฉันอยากให้พวกเธอได้ตื่น